สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน โปรแกรมพิเศษในการ รีเซ็ตหรือในการจูนจิต เข้าสู่ระบบปฏิบัติการชีวิต ที่ล้ำค่า และส่งคุณอนันต์ให้กับชีวิตของเรา ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเราเข้าใจถึงกฎแรงดึงดูดเข้าใจถึงความจริงของชีวิต ซึ่งมันเป็นกระบวนการสำคัญของมนุษยชาติหรือเป็นกระบวนการของชีวิตที่มีผลกับพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ แน่นอนการกระตุ้นจิตใต้สำนึกเป็นวิทยาศาสตร์ และที่สำคัญที่สุดคือสามารถพิสูจน์และลงมือทำได้ด้วยตัวเอง ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ความศรัทธาหรือความเชื่อ หรือความไว้วางใจในกฎแห่งแรงดึงดูด The Law of Attraction แต่ความสำเร็จที่แท้จริงนั้น เกิดขึ้นจากการเปิดใจเพื่อน้อมรับสภาวะอันยิ่งใหญ่ของจักรวาลน้อมรับการทำงานอันแสน มหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึกเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ค้นพบชีวิต และความรักที่ล้ำเลิศเราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีคุณค่าและมีความหมายที่สุด ไม่ติดกับอยู่กับการพร่ำบ่น เวินเว้อโอดครวญชีวิตไม่ใช้ชีวิตแบบตกตกหล่นหล่นแบบคนที่เต็มไปด้วย ความ ความดิ้นรนความเร่าร้อนความวู่วามใจ ชีวิตวันนี้คือชีวิตที่เราจะต้องเริ่มต้นจัดเรียงถักทอหรือว่าต่อจิ๊กซอว์ชีวิตใหม่ ที่มันสมบูรณ์กว่าเดิมไม่ใช่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความ ความอะไรความบีบคั้นไม่ใช่ชีวิตที่เต็มไปด้วยการผ่อนผันผัดวันประกันพรุ่งหรือไม่ใช่ชีวิตที่มี แค่ลมหายใจ หรือใช้ชีวิตไปด้วยความ ว่างเปล่าและเฉยเมยใช้ชีวิตอย่าง อย่างอะไรอย่างเปล่าดายไปวันๆหนึ่ง พวกเราที่รักครับโปรแกรมแห่งการกระตุ้นจิตนั้น เป็นกระบวนการสำคัญของมนุษยชาติ ที่จะทำให้พวกเราทุกคนออกจากความหลงผิดในระดับของจิตใต้สำนึกที่ผมกล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่าจิตใต้สำนึกของมนุษย์ทุกคนจะถูกสะสมจากอดีตความทรงจำผลลัพธ์ที่เราได้รับจากสิ่งที่เกิดขึ้นรวมทั้ง สิ่งแวดล้อม หรือสิ่งที่เรา คุ้นเคย กับ วัฒนธรรมสังคมหรือโลกในแบบที่มันเป็นอยู่แน่นอนวัฒนธรรมและสังคมมีความหลากหลายและหลายอย่างก็ไม่ได้สอดคล้องกับความจริงของชีวิตความจริงของความเป็นมนุษย์แต่วันนี้สิ่งที่เราทุกคน จะต้องสัมผัส จะต้องรู้สึกจะต้องรับรู้ให้ได้นั่นก็คือการเปิดหัวใจ ที่ทรงพลังเปิดหัวใจที่ทำให้เราสามารถหลุดพ้น ไปจากความรู้สึกหวั่นไหวหวาดกลัวความรู้สึกผิด การ อะไรการ การแบ่งแยกตัวเองออกจากโลกออกจากสังคม และหลายครั้งพวกเราก็ติดกับอยู่กับความรู้สึก บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดความรู้สึกของการถูก ตัดสินความรู้สึกของการถูก ถูกอะไร ถูกเย้ยหยัน และความรู้สึกที่เราติดกับอยู่กับการทำร้ายตัวเองในแบบของคนที่ไม่เคยให้คุณค่าหรือยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง การไม่ไว้วางใจตัวเองการมองตัวเองด้วยความต่ำต้อย และการติดกับอยู่กับความรู้สึกขาดแคลนทั้งหมดนี้เป็นความรู้สึกด้านลบของจิตใต้สำนึกที่เกิดจากความเข้าใจผิดในประสบการณ์หรือสิ่งที่เราคุ้นเคยในชีวิตที่ผ่านมาอดีตกลายเป็นสิ่งที่หลอกหลอนสิ่งที่ทำให้เราติดกับอยู่กับความรู้สึกขมขื่นแต่เมื่อเราข้ามพ้นและเข้าใจมันทำความเข้าใจมันอย่างแท้จริงอย่างที่เราได้รู้ว่าศาสตร์ลับของจิตใต้สำนึกในวิทยาศาสตร์ของสัจธรรม ได้อธิบายถึงความจริงว่ามนุษย์คือ คือการอะไรคือการเชื่อมต่อความจริงของชีวิตในลักษณะของ ของความจริงที่หลากหลายซึ่งมนุษย์อาจจะเรียกสิ่งที่เผชิญอยู่ว่าความสุข ความทุกข์ ความสมหวัง ความผิดหวัง ความ ล้มเหลว ความยอดเยี่ยม ความ สำเร็จ ความโชคดี ทั้งหมดนี้เราจะต้องค้นพบกระบวนการอันยิ่งใหญ่ของการเรียนรู้ชีวิตจากตัวเราเอง และเมื่อเราค้นพบกระบวนการอันล้ำลึกนี้ได้แล้วได้แล้ว เราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้แบบคนที่ไม่ติดกับอยู่กับ การถูก ท้าทาย กับการถูก บีบคั้นอีกต่อไป เราจะออกจากความจริงที่เหนือกว่า ความจริงที่ทำให้เราเข้าใจชีวิต ความจริงที่เราจะไม่เบียดเบียนตัวเอง ความจริงที่เราจะไม่ พิลี้พิไล ความจริงที่เราไม่ติดกับอยู่กับความรู้สึก ที่มันบีบคั้นโชคชะตาชีวิตของเราอีกต่อไป พวกเราที่รักทุกคน การสั่นสะเทือนโปรแกรมพิเศษที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ เป็นโปรแกรมที่เราทุกคน จะได้กลับมาทบทวนตัวเอง จะได้รู้สึกถึงสำนึกใหม่ที่ทรงอานุภาพ และเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไร้ขีดจำกัด ใครคือผู้ลิขิตชีวิตของเรา และผู้ลิขิตชีวิตของเรานั้น คือใคร เราจะตอบตัวเองได้ในวินาทีนี้ ไม่ใช่ใครอื่นหรอก คนคนนั้นคือคนที่อยู่ในตัวเรา และคนคนนั้นก็คือตัวเรานั่นเอง ตัวเราที่เต็มไปด้วยความหลากหลายแห่งประสบการณ์ชีวิต ตัวเราที่กำลังตื่นขึ้นจากความหลับไหล ตัวเราที่กำลังเผชิญกับโลกใหม่ยุค New Normal ในวิกฤตของไวรัสที่กำลังแพร่ระบาด และมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ การจัดวัฒนธรรมใหม่ของโลกที่เราเรียกว่าการจัดระเบียบใหม่หรือ New Order World หมายถึงการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมวิถีชีวิตรวมทั้งระบบ ของ โลกใหม่ที่ทำให้หลายคนจะต้องกลับมา เริ่มที่จะเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง เป็นชีวิตที่เราจะต้องไม่ติดกับอยู่กับความรู้สึกใดๆก็แล้วแต่ เป็นชีวิตที่เราจะต้องกลับมา ศรัทธา และ ไว้วางใจตัวเราอย่างลึกซึ้ง และนี่คือประสบการณ์อันล้ำลึก ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวินาทีนี้ พวกเราที่รักทุกคนทำใจให้สบายๆ รู้สึกถึงความผ่อนคลายอย่างแท้จริง เรามี ภาระหน้าที่ของชีวิตคือการตัดความกังวล คือการไม่คาดหวัง คือการเรียนรู้ของ คือการเรียนรู้ชีวิตทุกลมหายใจ ไม่ใช่ชีวิตที่วิ่งไล่ ล่าความสุข แต่คือชีวิตที่อยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำรงอยู่ในชีวิตประจำวันในลมหายใจเราได้อย่างเข้าใจมัน ความสุขเกิดจากการตกผลึกของความเข้าใจชีวิต ความสุขไม่ได้เป็นการวิ่งไล่ล่า เหมือนกับความรักที่หลายคนติดกับอยู่กับการ การอะไร การ โหยหา จนลืมไปว่าแท้จริงแล้วความรักที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ได้อยู่ที่ข้างนอก มันไม่ได้อยู่ที่คนใดคนหนึ่ง แต่มันอยู่ที่หัวใจของเรา เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราได้เข้าถึงการวางสติสัมปชัญญะและความรู้สึกตัวอย่าง อย่างเป็นอิสระ ให้อารมณ์เป็นกลางๆ ใช้สติและความรู้สึกตัวหรือสัมปชัญญะคือความรู้ทั่วตัวพร้อมให้มากขึ้น เราก็จะเข้าถึงความสำนึกรู้ในโปรแกรมที่เรากำลังจูนตัวเองที่เราเรียกว่ารีเซ็ตนะระบบจิตที่เราจะต้องรู้สึกถึงความเป็นอิสระไม่ฟุ้งซ่าน มีความรู้เท่าทันตัวเอง และในที่สุดสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้มากกว่านั้นคือเราต้องใจเย็น นะเราต้องมีเหตุมีผล และเราจะต้องเรียนรู้ถึงความจริงของชีวิตที่อาจมันจะมันอาจจะเต็มไปด้วยความไม่ ไม่อะไรไม่ได้ดั่งใจ นะไม่เป็นไปตามที่เรา อะไรไม่เป็นไปตามที่เรากำลัง อะไรกำลังปรารถนาแต่นั่นไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าความปรารถนาของเรามันจะสิ้นสลายไปแต่มันจะต้อง ลงมือทำ สร้างเหตุปัจจัย ของผลลัพธ์ที่เราปรารถนาและใช้ ความเพียรพยายามที่จะทำให้สิ่งที่เราปรารถนากลายเป็นสภาวะ ของผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตอย่างแท้จริงแน่นอนการสั่นสะเทือนขับเคลื่อนชีวิตมันจะเกิดการสั่นสะเทือนในระดับของจิตใต้สำนึกขึ้นมันเป็นความรู้สึกไม่เหมือนเดิมมันเป็นความปรารถนาที่มีความชัดเจนเพราะมันเป็น ความรู้สึกที่เรากำลังเห็นความเป็นไปได้และเข้าถึงการสร้างเหตุปัจจัยที่เราจะเริ่มให้รายละเอียดกับชีวิตอย่างที่เราปรารถนาและอย่างที่มันคู่ควรควรจะเป็นในขณะนี้อานุภาพของอะตอมที่มันเกิดการสั่นสะเทือนวูบวาบ ไปทุกรูขุมขนและเกิดพลังวูบวาบพลุกพล่านซาบซ่าน วูบวาบเข้าไปสู่กระแสของอะตอมซึ่งเกิดจากการสั่นสะเทือนของธาตุรู้ในยุคพลังงานใหม่การถ่ายทอดสัญญาณพวกเราทุกคนจะสัมผัสกับการรวมจิตให้เป็นสมาธิจนมีความรู้สึกตัวอย่างเด่นชัดและสมาธิที่เราจะรู้สึกนั้นจะเกิดขึ้นจากความรู้สึกที่เรากำลังสัมผัสกับลมหายใจเป็นลมหายใจที่ละเอียดเป็นลมหายใจที่ปราณีต และลมหายใจที่ละเอียดและปราณีตจะค่อยๆ ทิ้งนะทิ้งวางนะความวุ่นวายใจทำให้จิตเราว่างขึ้น ว่างจากการดิ้นรนแต่ความคิดก็ยังคงปรากฏตัวเกิดดับอยู่ตลอดเวลาในขณะที่จิตของเราอยู่กับลมหายใจลึกลงไป ในขณะนี้ ลมหายใจละเอียดขึ้น ความรู้สึกของเราก็ปราณีตขึ้นและตอนที่ลมหายใจเราละเอียดขึ้นความรู้สึกของเราก็จะมี ความปิติความซับซ่าน ความรู้สึก ของจิตที่มันมีความวูบวาบ มีความรู้สึกของสมาธิของความตั้งมั่นของความแน่วแน่ของความมีสติลมหายใจของเราจะค่อยๆละเอียดแผ่วเบาขึ้น ลงไปเรื่อยๆช่วงนี้เองที่ลมหายใจของเราจะรู้สึก เข้าสู่ความเป็นธรรมชาติธรรมชาติที่เราไม่ต้องเข้าไปหายใจแต่ธรรมชาติที่ผู้ปฏิบัติหรือพวกเราทุกคนกำลังรีเซ็ตระบบจิตใต้สำนึกด้วยการสัมผัสกับธรรมชาติของความแผ่วเบาของความละเอียดปราณีตที่ลมหายใจมันกำลัง มันกำลังพลิ้วไหว ผ่านผิวหนังผ่านจมูกผ่านการรับรู้ของเราและไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลใจถ้า เราหายใจแผ่วเบาไปเรื่อยๆเราก็จะรู้สึกเหมือนไม่ได้หายใจ ความจริงแล้วการหายใจเป็นธรรมชาติพิเศษที่เกิดขึ้นในระดับของอนาโตมีหรือระดับของร่างกายเรานั่นเองแต่เมื่อเราทำสมาธิในระดับระดับที่สติและจิตสามารถหลอมรวมสู่ความปราณีตสงบอย่างล้ำลึกได้ การหายใจก็จะเข้าไปสู่ระบบที่ลึกซึ้งอาจจะเป็นการหายใจที่ละเอียดจนแทบจะไม่รู้สึกตัวอาจจะเป็นการหายใจทางผิวหนัง อาจจะเป็นการสัมผัสความรู้สึกที่ลึกซึ้งคือหายใจที่ล้ำลึก เป็นการหายใจละเอียดลึกๆจนเราแทบจะจะไม่รู้เลยว่าขณะนี้เรายังหายใจอยู่เมื่อเราเข้าถึงประสบการณ์ของลมหายใจสนิทลมหายใจที่ลึกมากบางคนอาจจะใช้คำว่าเป็นสภาวะที่แทบจะ ไม่รับรู้ว่าเรากำลังหายใจลมหายใจดับสนิทนะบางคนบอกสัญญาดับความรับรู้ความรู้สึกมันหายไปชั่วขณะแวบเดียวชั่วลัดนิ้วมือและความรู้สึกที่จิตจะอยู่กับความรู้สึก ก็จะเกิดขึ้นเป็นความรู้สึกของตัวรู้นี่คือธรรมชาติพิเศษที่เกิดขึ้นจากการรีเซ็ตระบบของจิตใต้สำนึก และเมื่อเราปล่อยวาง ความคิดไม่ว่าสุขไม่ทุกข์ไม่ว่าสุขไม่ว่าทุกข์จิตจะเป็นกลางแบบ สงบ และ อิสระและตอนที่เราวางจิตสบายๆในธรรมชาติแบบนี้พวกเราจะรู้สึกถึงกำลังอำนาจของสมาธิ ที่ทำให้จิตของเราเกิดการ สั่นสะเทือนหรือเกิดการ ซาบซ่านอิ่มเอมขึ้นมันสงบท่ามกลางความเคลื่อนไหวมันไม่แทรกแซงความคิดมันเป็นอิสระจากความรู้สึกจากอารมณ์ จากความดิ้นรนจากความตั้งใจจากความแน่วแน่และจากความมุ่งมั่นแต่ในสภาวะนี้เองจิตจะเกิดความเป็นอิสระขั้นสูงสุดที่ทำให้เกิดการ เกิดการตระหนักรู้ขึ้นการตระหนักรู้นี้เราเรียกว่าตัวรู้ ตัวรู้ที่ตื่นขึ้นในธรรมชาติของสติปัญญาซึ่งทำให้เราสามารถ เป็นอิสระจากความคิด แม้นความคิดจะแทรกแซงเกิดขึ้นในบางช่วงขณะแต่จิตกลับปล่อยวางความคิดอย่างสิ้นเชิงความคิดและความรู้สึกหายไปแต่ตัวจิตที่ตื่นขึ้นจะทำให้พวกเราหลายคน รู้สึกถึงความสงบ ถึงความเบิกบานถึงความมีชีวิตชีวาอย่างที่เราไม่เคยรู้สึกมาก่อนและเมื่อเราทำได้บ่อยๆจิตของเราจะว่องไวคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่ามีชีวิตชีวาและเข้าถึงความรู้สึกของชีวิต ที่ตื่นรู้เบิกบานไม่มีความรู้สึกง่วงเหานอนไม่มีความรู้สึก นะ อ่อนเพลียอีกต่อไปจิตจะมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นกระบวนการของการสั่นสะเทือนอานุภาพของจิตใต้สำนึกจึงเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่พวกเราทุกคนจะต้องฝึกฝนเพื่อที่จะรีเซ็ตความสำเร็จชีวิตที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเราโดยเร็วพลัน เราอยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึก และสัมผัสกับหัวใจของเราอีกครั้งหนึ่ง หัวใจที่อ่อนโยนหัวใจที่เรารู้สึกถึงความผ่อนพักตระหนักรู้ ความสงบทำให้เราเห็นหัวใจของเรา ทำให้เราเห็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ที่มันกำลัง เปิดเผยพวยพุ่งแสดงตัวตนของมันออกมาและขณะเดียวกันความสงบสยบเคลื่อนไหวใจที่มันอ่อนโยนขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำให้เรา อยู่กับความรู้สึก ที่โล่งโปร่งเบาสบาย ด้วยรอยยิ้ม ด้วยความรู้สึก ที่มันไม่ ไม่อะไร ไม่ดิ้นรน ไม่วุ่นวายใจ มีชีวิตอย่างคนที่เข้าใจชีวิตมีชีวิตอย่างคนที่เข้าใจโลก เข้าใจตัวเอง และในขณะเดียวกัน ก็ไม่ถือสาไม่ติดยึดอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งจนทำให้เราติดกับอยู่กับความวุ่นวายใจมันคือการสั่นสะเทือนอานุภาพของพลังชีวิตที่เราหลายคนอาจจะใช้คำว่าเติมเต็มความหวังและกำลังใจ เราอาจจะใช้คำว่าการ สร้าง พลังชีวิต inspiration มันเป็นธรรมดาที่มนุษย์เราจะต้องเจอกับ สถานการณ์ สิ่งที่มันรุมเร้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าในขณะที่เราอยู่กับความสงบ เราฟังเสียงที่ผมกำลังถ่ายทอดสัญญาณเหมือน ประหนึ่งว่าเรากำลังอยู่ใน สายน้ำ ที่มันกำลัง ไหลจาก ไหลจากต้นทางแหล่งกำเนิดซอสจากภูเขา สูงตระหง่านฟ้าจากธารน้ำแข็งเย็นยะเยือกและไหลลงสู่ นะ แม่น้ำที่เรากำลัง ชุ่มชื่นร่มเย็น และเรากำลังคลายความวิตกกังวล เรากำลังกระตุ้นพลังชีวิตเพื่อที่จะ แผ่รัศมี ของความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่กว่า เราอาจจะเคยเผชิญกับ ความท้อแท้ ความรู้สึก อ่อนล้า ความรู้สึกหมดเรี่ยวแรงแต่สายน้ำและจินตนาการที่เรากำลังรู้สึก จะขจัดความวิตกกังวล จะทำให้เรารู้สึกถึงการสั่นสะเทือนอานุภาพของชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาส และความปรารถนา เรากำลัง สั่นสะเทือนความฝัน เรากำลัง รู้สึกถึงความหลงใหลในชีวิต เรากำลังสร้าง passion ที่กำลัง กระตุ้นให้เราเข้าไปถึง ความปรารถนายิ่งใหญ่ ที่มันทำให้ชีวิตของเรามันเกิดประกายไฟแห่ง ความสำเร็จหรือแห่งชีวิตที่มันรุ่งโรจน์รุ่งเรืองขึ้นมันเป็นการเพาะบ่มชีวิตที่ทำให้เราออกจากความจำเจซ้ำซาก ในชีวิตที่เราติดกับ ในร่องน้ำเดิมแบบไม่รู้ตัวเพราะความเคยชินทำให้เราสูญเสียพลังงานเพราะความคุ้นเคยทำให้เราติดกับอยู่กับการตัดสินตัวเองทำให้เรา นะได้คุณค่าไปโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่เมื่อเราเรียนรู้ระบบปฏิบัติการทางจิต ลองค่อยๆหายใจสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเป็นลมหายใจเบาผ่อนคลายเป็นลมหายใจที่ไม่มีเงื่อนไข ที่จะ เร่งรัด หรือจะ ดิ้นรนอีกต่อไปเป็นลมหายใจที่เราเข้าไปรู้สึกธรรมชาติที่มันกำลังเกิดขึ้นในระดับของร่างกาย ที่เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณผ่านเซลล์ อะตอมจิตใต้สำนึกผ่านพลังงานชีวิตของเราไปสู่ ความรู้สึก ที่มันกำลัง แผ่ไพศาล ไปทั่วทั้งดวงวิญญาณของเราและแน่นอน มันกำลังจุดประกายไฟแห่ง จิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความรัก ความดื่มด่ำแห่งชีวิตความสงบสุขความเบิกบานความกล้าหาญความแน่วแน่ ซึ่งเป็นสภาวะที่เป็นแก่นแท้ของดวงวิญญาณหรือจิตทุกดวงได้เกิดขึ้นกับพวกเราแล้ววันนี้เราแค่รู้สึกถึงความปรารถนา ที่เต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะ ไม่ใช้ชีวิตในแบบของคนที่ขี้บ่น น่ารำคาญ หรือใช้ชีวิตในแบบของคนที่ติดกับ อยู่กับการยอมจำนนกับความเคยชินหรือหลายคนก็อาจจะ จะอะไร จะฝากความหวังไว้กับ ผู้คนคาดหวังกับสิ่งที่ตัวเองลงมือทำจนลืมไปว่าความสำเร็จหรือสิ่งที่เป็นผลลัพธ์นั้นมีรายละเอียดมากมายที่เราจะต้องเรียนรู้ด้วยความรู้สึกที่อยู่กับปัจจุบันขณะไม่ว่าผลลัพธ์ ที่ เราจะได้รับหรือจะเกิดขึ้นอย่างไรแต่เราจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดพูดให้น้อยทำให้มาก และใช้ชีวิตในแบบของคนที่อ่อนโยนอ่อนน้อม ไม่โอ้อวด และที่สำคัญที่สุดคือให้ผลงาน ได้ ยืนยันแสดงถึง ผลลัพธ์หรือสิ่งที่เราเป็นต่างหากไม่ใช่สิ่งที่เราโอ้อวดหรือสิ่งที่เรา กำลัง กำลังอะไร กำลังแสดงออกมาเพื่อให้คนอื่นมายอมรับหรือเห็นคุณค่าของเรา ไม่ต้องไปพิสูจน์ ไม่ต้องไปพิสูจน์ตัวเองกับใครอีกแล้วบนโลกนี้แค่กลับมาพิสูจน์ตัวเองกับตัวเราเองและทำชีวิตของเราให้มีความสุข ตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความร่าเริงด้วยความรู้สึกมีชีวิตชีวาทำอะไรด้วยความรอบคอบละเอียดอ่อนทำอะไรให้ช้าลง ละเอียดอ่อนกับชีวิตมากขึ้นมีเวลากับตัวเองมากขึ้นการได้อยู่เงียบๆสันโดษ การได้ ทำอะไรต่ออะไรในแบบที่ค่อยเป็นค่อยไปอยู่กับการทบทวนตัวเองคิดหรือ สัมผัสกับความรู้สึกหรือ อะไรหรือความเข้าใจที่ แยบคาย ลึกซึ้งจะทำให้เราสามารถที่จะปิ๊งแวบและตื่นรู้ทางจิตวิญญาณได้อย่างง่ายดายซึ่งมันเป็นวิธีการที่ผม ได้ค้นพบความมหัศจรรย์ของชีวิตลองสัมผัสเถอะว่าการที่เราได้อยู่กับตัวเองกับความเงียบ จะช่วยให้เราคิดอะไร ออกได้มากมายชีวิตของเราจะเริ่มคลี่คลายจากตรงนี้ละตอนที่เรา หยุดความวุ่นวาย ค่อยๆกลับมา อยู่กับตัวเองแบบมีสติ ไม่ได้อยู่กับตัวเองแบบฟุ้งซ่านไม่ได้อยู่แบบ คนที่กำลัง กำลังอะไร กำลังอดครวญกับตัวเองแต่เราอยู่กับคนที่กำลังตระหนักรู้ตกผลึกกับชีวิตตอนที่เราตกตะกอนทางความคิด เราจะรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่าง ที่มัน ที่มันอะไรที่มันติดค้างอยู่ในใจแล้วเราก็จะคลี่คลายปมหรือปลดล็อกตัวเราเองได้อย่างง่ายดายนี่คือกระบวนการที่ผมเชื่อว่า เราจะทำให้ชีวิตที่น่าเบื่อในบางครั้งชีวิตที่ติดกับอยู่กับการจมปลักอยู่กับตัวเองชีวิตที่คอยจับผิดคนอื่นชีวิตที่คิดว่าเราโชคร้ายชีวิตที่เรามีชีวิตที่เรารู้สึกว่าแตกต่างจากคนอื่นหรือต่ำต้อยกว่าใครชีวิตที่เราเกิดมาไม่เท่าเทียมคนอื่นอะไรเหล่านี้ล้วนแต่เป็นความเข้าใจผิดของจิตใต้สำนึกเท่าเทียมกันหมดมนุษย์ในโลกนี้ไม่ว่าคนจนคนรวย มันเราไม่ว่าเราไม่ได้วัดคุณค่าของชีวิตหรือความเป็นมนุษย์ที่ทรัพย์สมบัติเงินตราวัตถุ ที่เราครอบครองอยู่บนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถคฤหาสน์หลังโต นะหรือแม้แต่ ทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายแต่เรากำลัง วัดคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ที่ จิตวิญญาณ และการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบสุข เต็มไปด้วยความตื่นรู้เบิกบานไม่ติดกับอยู่กับความยากจนข้นแค้นความขาดแคลนจนน่าเวทนาและไม่ หลงระเริงเหิมเกริมกับความร่ำรวย มั่งคั่ง จนเหยียบหยามคนอื่น จนกลายเป็นคนที่ ที่อะไร ที่ติดกับอยู่กับความ ความอะไรกับความสุขในโลก ที่เป็นความสุขในเชิงอารมณ์และวัตถุแต่เราจะต้องออกจากโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยชีวิตของการแข่งขันดิ้นรนเราจะต้องก้าวข้ามความรู้สึก เอาเปรียบความรู้สึกรังเกียจเดียดฉันเราจะต้องถ่ายเทพลังงานของเราไปสู่ปัจจุบันขณะที่เต็มไปด้วย ความสงบสุข ความดื่มด่ำ ความมีชีวิตชีวาเราจะไม่ฟูมฟายกับชีวิตเราจะยิ้มให้ท้องฟ้าเราจะพูดจาดีๆกับมิตรสหายเราจะให้กำลังใจผู้คน เราจะ ใช้หัวใจที่ยิ่งใหญ่ เพื่อที่จะสร้างแสงสว่างให้เกิดขึ้นในดวงวิญญาณของเราและเปล่งแสงสว่างนั้นออกจากจิตใต้สำนึกและดวงวิญญาณของเราตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์นี่คือความปรารถนาอย่างแน่วแน่ที่ผมอยากจะให้พวกเราทุกคน ได้สัมผัสกับจิตวิญญาณที่แท้จริงของเราเราจะใช้ชีวิต ในแบบของคนที่กำลังลงโปรแกรมจิตในขณะนี้โปรแกรมของความรู้สึกว่าเราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราจะมีความสุขในทุกสถานการณ์เราจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าและความจริงที่มันเป็นชีวิตของเราและเราจะแก้ไขปรับปรุงเอาใจใส่กับชีวิตมากขึ้นให้ตัวเรากลายเป็นคนที่มีศักยภาพหรือความสามารถ ที่มากมายหลากหลายและเต็มไปด้วยความจริงใจสิ่งสำคัญที่สุดก็คือชีวิตบนโลก ดาวเคราะห์ดวงนี้ มันเต็มไปด้วยความหลากหลายเราจึงต้องใช้ชีวิตอย่างคนที่เข้าใจความจริงไม่ถือโทษไม่โกรธง่ายไม่โกรธเคืองไม่เครียดแค้นชิงชัง ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นไม่ติดกับอยู่กับความอาฆาตพยาบาทและที่สำคัญที่สุดคือการรู้จัก ยอมรับความผิด รู้จักการให้อภัย รู้จักความเมตตากรุณาอย่างจริงใจ รู้จักความอุเบกขา และปล่อยวางชีวิตที่มันว่างเปล่านั้น ให้มันสิ้นสุดลงจาก จากตัวเราจากชีวิตของเรา เราจะสั่นสะเทือนอานุภาพของความสำเร็จของชีวิต ที่ยอดเยี่ยมให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองตั้งแต่วินาทีนี้ตลอดไป เราสรุปบทเรียนของเรา เราจะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม เราจะมีชีวิตใหม่ด้วยการลุกขึ้นมาทำอะไร สร้างความเป็นไปได้ให้กับชีวิต มัวรออะไรอยู่ หรือถ้าเรา ไม่ลงมือทำอะไรเลย เราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างไรกันเล่า โลกให้โอกาสกับเรา วิกฤตกำลังเปลี่ยน โลกใบนี้ให้มีให้มนุษย์ทุกคนได้โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยในโลกนี้ เราอาจจะไม่มีที่ยืนในโลก หรือโลกอาจจะเปลี่ยนแปลงเรา ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ในที่สุดโลก ก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ในแบบที่เราอาจจะไม่พึงพอใจ ในแบบที่เราไม่ใช่ในแบบที่เราไม่ได้ปรารถนา เราจึงต้องลิขิตชะตาชีวิตของเราด้วยตัวเราเอง มัวรออะไรอยู่อีกเล่า ลงมือใช้ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทันที เริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ลมหายใจนี้ และชีวิตของเราก็จะเข้าสู่กระบวนการของการรีเซ็ตระบบจิตสำนึกใหม่ ที่ทำให้เราค้นพบความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงด้วยตัวของเรานั่นเอง ด้วยความรักจากหัวใจ สวัสดีครับ เป็นความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัส <coughs> กับหัวใจของเรา ความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับจิตสำนึกรู้ที่แท้จริงของเรา มันเป็นความรู้สึก ที่เรารู้นะว่า ชีวิตที่ยอดเยี่ยมนั้น
ไม่ควรปล่อยให้เงินไร้ประโยชน์มันควรสร้างรายได้
คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้วในเวลานี้ ดวงวิญญาณของเรา คือธาตุรู้ และเราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย และมีความสุขเช่นนี้ตลอดชั่วนิรันดร์ ขอขอบพระคุณพวกเราทุกคนที่ติดตามโปรแกรมพิเศษในการจูนจิตใต้สำนึก และขอให้พวกเราได้ติดตามโปรแกรมต่อไป ที่จะถ่ายทอดสัญญาณพิเศษให้กับพวกเราในวันนี้ ในอีก สักครู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีข้างหน้า เราจะถ่ายทอดสัญญาณในตอนต่อไป ด้วยความรักจากหัวใจ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ